สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 3 เมษายน ปี 2564 ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับขึ้นในกรอบที่แคบมากๆเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ชะลอตัวลงทั้งนี้ข้อมูลการว่างงานของสหรัฐที่มากกว่าคาดก็กดดันแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามนะคะปริมาณการซื้อขายยังคงเบาบางเนื่องจากตลาดการเงินหลายแห่งนะคะปิดทำการฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดเคลื่อนไหวในกรอบ 1,720 ดอลลาร์ถึง 1,750 ดอลลาร์โดยมีแนวรับนะคะที่ 1,700 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับนี้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,680 ดอลลาร์ขณะที่มีแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,735 ดอลลาร์และแนวต้านถัดไปนะคะจะอยู่ที่ 1,750 ดอลลาร์สำหรับโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับที่ 1,705 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ 1,740 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าวันที่ 3 เมษายน ปี 2564 อ้างอิงราคาของวันที่ 2 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 3 เมษายน ปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,450 บาทขายออก 25,550 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,998 บาท 84 สตางค์ขายออก 26,050 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำที่ 2 เดือนเมษายน ปี 2564 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 3 เดือนเมษายน ปี 2564 สรุปรวมนะคะของวันที่ 2 นะคะราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะแม่สินอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ